ตอนนี้อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะผมอยากให้ไปนั่งหลังนะเด็กพาน้องไปนั่งหลัง ข้างหน้าผมจะพาไถ หนูค่อยๆค่อยๆไปลูก
ก้มมาเลยครับ
ก้มเลยลูก
ก้มมาเร็ว
ไม่ก้มก็ได้อ่ะ อุ้มต่อเลยพี่เอครับ นอนลงฮะเดี๋ยวผมดูให้ มาได้เยอะเลยครับได้เยอะ
อยู่หลังครับ
Hook31นะครับจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นเครือข่ายนะครับของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะครับวันนี้ ลงพื้นที่นะครับเข้ามาช่วย ทางตำบลปากแคว อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับตอนนี้